ตรงนี้แค่
ล็อกกลอนห้องเราหน่อยลูก
ค่ะแม่ เว้ยเว้ย ตกใจเบิดมากเลย
จะปีนขึ้นไปทำไม ลงมา แล้วมานอนแล้ว
อะจุย
เร็ว มานอนจะปีนขึ้นไปทำไม มานี่เลย เร็วๆ จะปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะ แม่จะปิดไฟแล้วนะ